สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้ครูจะมาสอนวิธีการหา square root ของตัวเลขเยอะๆนะคะ ให้พวกเราได้ดูกันนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อเราเรียนถึงจนถึงระดับชั้นม.4 นะในเรื่องของเลขยกกำลังมักจะมีโจทย์ปัญหาที่จะต้องทำการถอดราก แต่ว่าเวลาที่เรา เข้าห้องสอบเขาไม่ให้ใช้เครื่องคิดเลขกัน หรือจะเปิดตาราง ก็ไม่ได้นะคะ พกตารางเข้าไปไม่ได้ค่ะถ้าสมมติว่าเราไม่มาศึกษาเรื่องนี้กันเนี่ย เวลาเราไปไหนเราก็ต้องพกตารางไปพกเครื่องคิดเลขไปใช่ไหมคะ เลขน้อยๆน้องๆอาจจะพอหาเองได้ ยกตัวอย่างเช่น square root 64เนี่ยคือใครๆก็รู้ว่าเท่ากับ8เพราะเราท่องสูตรคูณเป็น แต่พอเลขเยอะขึ้นมากๆ เราท่องสูตรคูณไปไม่ถึงเราจะมีวิธีการหายังไงนะคะ ซึ่งวิธีการเหล่านี้ที่กำลังจะสอนต่อไปนี้ ครูไม่ค่อยเห็นเขาสอนกันแล้วนะ ถ้าสมมติว่าพวกเราดูแล้วรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์หรือ ชอบนะ ก็แบ่งปันแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วย เพราะว่าไม่ค่อยมีคนสอนกันแล้วด้วยนะคะ ตามโรงเรียนก็ไม่ค่อยมีนะคะ ถามเด็กๆดู ครูก็สอนหนังสือมา 20 ปีแล้วก็ถามเด็กๆดูก็ไม่มีใครสอนแล้วนะคะสำหรับ ตัวครูไปได้วิธีนี้มาจากไหนก็คือคุณพ่อคุณเป็นคนสอนให้สมัยที่ครูยังเป็นเด็กๆอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ข้อแรกกันนะคะ การทำ โจทย์แบบนี้นะ มือใหม่เริ่มต้นหัดทำเนี่ยนะคะเราเอากระดาษมาแผ่นหนึ่งแล้วก็ แบ่งโซนเอาไว้สำหรับทดเลขหน่อยนะ เพราะว่าใหม่ๆเรายังทายตัวเลขกันไม่คล่อง บางทีก็อาจจะต้อง มาลองทดดูก่อนนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ โจทย์ข้อแรกจงหา square root ของเลข 5184 5184 อันดับแรกเลยนะ เราก็ไปตั้งหารยาวนะเราจะหารเหมือนกับหารยาวนี่แหละ แต่ว่าเทคนิคมันจะแตกต่างกัน เขียนเลขให้ห่างๆกันเข้าไว้นะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แบ่งเลขออกเป็น2กลุ่มนะ แบ่งเลขออกเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มละ2ตัว โดยนับจากตำแหน่งท้ายมานะคะ ตำแหน่งท้ายก็คือเลข4 เพราะฉะนั้นเราก็จะแบ่งแบบนี้นะ ต่อไป พิจารณาดูกองหน้าก่อนนะกลุ่มหน้าก่อน 51 ในสูตรคูณของเราเนี่ย มีเลขอะไร2ตัวที่เหมือนกันเปียบแล้วคูณกันได้51มีไหม ไม่มี มีใกล้เคียงไหม ไม่ให้เกินอะ7 7 49ใช่ไหมเราก็ใส่เลข7ใส่เลข7นะคะ7 7 49ทำเหมือนกับหารสั้นเป๊ะเลยนะแล้วก็ลบกันลงมา49แล้วก็50 51ได้2 ได้2เสร็จปุ๊บก็ให้นักเรียนชักตัวต่อไปลงมาซึ่งเวลาชักก็ต้องชักมาทั้งคู่นะคะไปเป็น284หลังจากนั้นจุดสำคัญอยู่ที่นี่นะคะห้ามลืมเป็นอันขาดนะ เราจะทำการหารเลขชั้นต่อไป โดยนำผลที่ได้จากชั้นแรกเนี่ยในที่นี้หมายถึงเลข7เนี่ย เอาลงมาเขียนไว้ข้างหน้าก่อนนะคะ ให้จำไว้ว่าทุกครั้งที่ดึงตัวเลขลงมานะไม่ว่าจะดำเนินการหารไปกี่ชั้นแล้วก็ตามนะเราจะดึงกองตัวเลขข้างบนเนี้ยลงมาในระหว่างที่ดึงลงมาเนี่ยเราจะต้องคูณ2ทุกครั้งนะคูณ2 7 2 14อ้าวหลังจากนั้นก็หารต่อไป โดย ลองไปคิดดูว่าเราจะเอาตัวเลขมาเติมตรงนี้ เราก็เติมตรงนี้ตำแหน่งที่จะเติมเนี่ย2ตำแหน่งเนี่ยตัวเลขที่มาเติมต้องเป็นเลขตัวเดียวกันนะ นักเรียนก็ต้องทายตัวเลขทีนี้บางคนไม่เคยหารมาก่อน สุดคูณก็ท่องไม่ค่อยคล่องด้วยนะคะครูก็มีเทคนิคนะคะ นักเรียนดูตัวเลข1 4แล้วก็มีเลขมาต่อ มันมีค่าประมาณ140กว่าๆถูกปะใช่เลยฮะ140กว่าๆคูณอะไรได้280กว่าๆวะเอานึกไม่ออกอีกอ่ะนึกไม่ออกทำอย่างนี้ค่ะปิดตัวท้ายสักตัวซิเลขมันจะได้น้อยลงนะ เหลือ14กับ28เอ๊ะ14คูณอะไรได้28นะ น่าจะราวๆ2นะขอเดาว่า2นะถ้าเรายังไม่กล้าใส่ลงไปแล้วก็ไปแอบทดเลขด้านขวามือก่อนก็ได้นะถ้าเราเอา2ใส่ปุ๊บมันก็จะเป็น142ตรงนี้ก็ใส่2ด้วยใช่ปะ ก็ลองคูณกันเข้าไป2 2 4 4 2 8 2 1 2นี่ไงได้284เป๊ะเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น2แน่นอนตรงนี้เป็น2แน่นอนนะคะไหนลองคูณเช็คอีกทีสิคะ2 2 4 2 4 8 2 1 2นะเหมือนกันเป๊ะนะลบกันเหลือ0เพราะฉะนั้น square root ของ5184ก็จะมีค่าเท่ากับ72จริงหรือไม่นะก็ลองเช็คดูด้วย calculator ก็ได้นะคะ square root ของ5184โป๊ะเชะได้ มองเห็นไหม ได้72จริงๆด้วยนะคะเป็นยังไงบ้างก็ไม่ยากเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปกันนะเป็น จำนวนหลักที่มากขึ้นนะอันนี้4หลัก แบ่งออกเป็น2กลุ่มกลุ่มละ2ตัวเดี๋ยวเรามาดูเลข5หลักกัน ว่าจะแบ่งยังไงนะ ตั้งโจทย์ก่อน เอาศูนย์เยอะๆเวลาตั้งหารยาวชอบศูนย์เยอะเพราะว่าศูนย์เยอะๆมันหารยากดี 10609แล้วเรามาหา square root ของตัวเลข 10,609 กันนะ วิธีการทำก็เหมือนเดิมนะ ทำแบบตั้งหาร เอาตัวเลขมาวางไว้ห่างๆกันเพื่อเวลา เราแบ่งกลุ่มก็จะได้แบ่งง่ายๆ เดี๋ยวพอเราทำคล่องแล้วก็ตัวใครตัวมันเลย ชอบสไตล์ไหนก็จัดไป เอาล่ะ เราจะแบ่งตัวเลขออกเป็นกลุ่มกลุ่มละ2ตัวนับจากตัวท้ายเราก็จะแบ่งได้แบบนี้ถูกไหม นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลหารของมันในรอบนี้ก็น่าจะได้3หลัก อ้าวเริ่มเลยค่ะ พิจารณาตัวแรกก่อน มีเลขอะไรคูณกันที่เหมือนกันเปียบนะ คูณกันเราได้1มีไหม เลขนั้นก็คือเลข1นั่นเอง 1 1 ได้1ไป ลบกันค่ะ ลบกันได้0สเต็ปต่อไปก็ชักคู่ที่2ลงมา เตรียมตัวหารค่ะ เอามาลงมา ต้องทำไมนะ คูณ2ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็น2ฮะเป็น2อันนี้ก็ใจเย็นๆนะ ดูนิดหนึ่งอ่ะ พอเป็น2ปั๊บ เดี๋ยวเราจะต้องเอาตัวเลขมาเติมถูกไหมคะ ถูก พอเอาตัวเลขมาเติมเนี่ย เลข2ตัวนี้มันจะกลายเป็น20กว่าๆถูกปะสถานะมันจะเพิ่มขึ้นอีก10เท่าเป็น20กว่าๆแล้วเรียนลองคิดดูนะ20คูณอะไรเราได้6 0หน้าตัวเลขไม่มีความหมาย มันก็คือเลข6 20คูณอะไรเราได้เลข6หรือพูดกลับกัน20หาร6ได้ปะ ไม่ได้20มันมากกว่า6ตั้งเยอะ มันหารไม่ได้ หารไม่ได้ ตอนที่เราทำการหารยาวอ่ะ เวลาหารไม่ได้เราทำไง หารไม่ได้ใส่0ถูกปะ ใช่แล้ว หารไม่ได้ใส่0เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ชักหลักต่อไปลงมานะ ชักหลักต่อไปลงมา ให้ใส่0เหมือนกัน ชักหลักต่อไปลงมา ก็คือ09ตอนนี้ มันเป็น609แล้ว ตัวนี้ เหมือนเดิมค่ะ เอาตัวมาเติม เอาตัวมาเติม สถานะของมันก็จะเป็น200กว่า609 200กว่าหาร609ได้กี่ครั้ง นึกไม่ออกนึกไม่ออกปิดตัวท้าย ถ้ายังดูไม่ออกให้ปิด2ตัวเลยปิด2หลักนะปิด2หลัก ตัวนี้ก็ต้องปิด2หลักด้วย เฮ้ย2คูณอะไรได้6อ่ะ น่าจะ3นะ น่าจะ3นะ เดี๋ยวเราไปลองเช็คดูในเศษกระดาษก่อนนะ นักเรียนมือใหม่หัดทำแรกๆนะ ควรจะเช็คดูกับเศษกระดาษเอากระดาษทดก่อนทุกครั้งนะคะ เพราะบางทีอะ เลขที่เราเดาอาจจะเกินก็ได้ ถ้าเกินแม้ตอนนิดเดียวก็ใช้ไม่ได้ค่ะต้องถอยลงมานะคะ อันนี้ขอเดาก่อนว่าเป็น3เนาะ เพราะว่ามันมีติ่งท้ายอยู่9นะ มันก็ไม่น่าจะเกินนะ เอามาลองดู ถ้าสมมติว่าคุณเอา3เติมตรงนี้203คุณก็ต้องเอา3มาเติมตรงนี้ด้วยถูกปะ3 3 3 9 3 0ได้0 3 2 6ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น3แน่ๆนะ3 3 9 3 0ได้0 3 2ได้6ได้0เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น square root ของ 1,609 ก็มีค่าเท่ากับ 103 นะคะ เดี๋ยวลองตรวจสอบดูกับคอมพิวเตอร์นะว่าได้หรือเปล่าเนาะ square root 10609 มีค่าเท่ากับ 103 จริงๆ ถูกต้องนะคะข้อนี้ก็ผ่านนะคะ พอมีเลข 5 หลักหลักการแบ่งก็เหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ว่าหลักแรกมันจะเหลือเลข 1 ตัวก็ไม่เป็นไรนะคะคูณไปตามหลักการนะวิชาคณิตศาสตร์ ถ้าเราทำถูกต้องตามหลักการ ถูกต้องตามสูตร เราก็คิดเลขถูกนะคะ ก็จะต้องถูกอย่างแน่นอนนะคะ ยังไงก็ตามเราก็ไม่ควรจะเอาแต่ท่องสูตรนะคะ เราควรจะเข้าใจที่มาที่ไปของสูตรด้วยเพื่อจะทำให้เราเนี่ย สามารถจดจำสูตรนั้นได้อย่างแม่นยำขึ้นนะคะ ถ้านักเรียนจำแต่ตัวเลขจำแต่สัญลักษณ์ เราไม่คุ้นเคยกับมันเราก็จำมันไม่ได้หรอกนะ เดี๋ยวในสไลด์ต่อไปครูจะทำข้อที่ยากขึ้นนะคะ เริ่มเป็นทศนิยมแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเจอกันในสไลด์ที่ 2 ค่ะ